นะครับ สาม สวัสดีครับมาครับมาครับกำลังเป็นที่นิยมเลยครับทำเมนูไหนก็อร่อยของกินที่หายากและไม่ได้มีตลอดในฤดูกาลนะครับ วันนี้เราก็ได้มาใน เวอร์ชั่นแกงแกงเห็ดเผาะนะครับแกงกับหน่อไม้นะครับใส่ ชะอมนะครับนี่ครับเราจะมาลองชิมกันครับ นี่ครับ แน่นๆไปเลยนะครับ สาม ตัวเห็ดจะ กรุบๆนะครับแล้วกรุบๆเป็นของกินที่หายากนะครับปีหนึ่งมีไม่กี่ครั้งนะครับเท่าที่ผมทราบนะครับ เป็นลูกดำๆนะครับ กรุบๆนะครับกัดแล้วมันจะกรุบๆเด้งสู้ฟันแล้วนะครับ นี่ครับ เห็ดเผาะเน้นๆนะครับ